สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็พาไปอัปเดตลูกกบที่เอามาปล่อยคราวนั้นนะคะ เพิ่งจะหลุดหางออกมาก็ตัวเล็กอยู่ มาปล่อยได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ ตอนนี้เอาอาหารใส่ถาดวางไว้แล้วนะคะ รอว่าเขาจะมากินไหม แต่ย่าให้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เริ่มมาแล้วนะคะ นี่มาทีละตัวสองตัว ถ้าเอาใส่ถาดนี่เขาจะชอบขึ้นมากินบนถาดนะคะ พอเข้ามานั่งเยอะๆแล้วถาดก็จะจมอาหารก็จะลอยไปกับน้ำ ช่วงแรกจะชอบกินอยู่กับน้ำ แต่หลังมาเนี่ยจะกินอยู่ที่ถาด อย่างถาดสีขาวเนี่ยยังไม่มาเลยนะคะ เนี่ยถาดดำเนี่ยมากินเกือบจะหมดแล้ว ถาดขาวเพิ่งจะเริ่มขึ้นมานะคะ เนี่ยถาดดำจะมีตัวที่ใหญ่กว่านะคะ ถาดขาวส่วนมากจะตัวเล็กเข้าไปกินนะ ถ้าตัวเล็กเข้าไปกินที่ถาดดำส่วนมากก็จะโดนจิกออกมานะคะ หรือบางครั้งก็อาจจะโดนกินได้ง่ายๆนะ เขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะออกมาเท่าไหร่นะ จึงแยกกันออกไปกินอยู่ที่ถาดขาวนะ ถ้าถาดดำนี่มีตัวใหญ่เยอะแล้ว ตัวเล็กๆก็จะค่อยๆไปเห็นไหมคะนะมันจะจิกกันดูที่ถาดเล็กนะคะนะถาดสีขาวนะมันจะกระโดดจิกเลยนะคะ ในขณะที่กินอาหารนี่มันก็จะจิกกันไปด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยดู ลองดูที่ถาดขาวนะ บางตัวถ้าสู้ไม่ได้ก็กระโดดน้ำลงไปเลยนะคะเนี่ยแต่บางตัวก็สู้นะคะเนี่ยเห็นไหมหันหน้ามาสู้เลยเนี่ย ไม่ยอมหนีถึงจะตัวเล็กกว่าก็ไม่ยอมหนีนะคะ ส่วนพวกที่อยู่ในน้ำก็จะทำหัวโผล่ขึ้นมานะคะโผล่เฉพาะหน้าขึ้นมาเพื่อที่จะหายใจเนี่ย เห็นไหมคะบางตัวก็จะไปอยู่ริมตลิ่งเลยนะคะนะอยู่บริเวณที่มีน้ำเจือจนปนหน่อยหน่อยนึงนะ เขาก็จะอยู่กระจัดกระจายกันทั่วไปนะคะ อันนี้คอกเขากว้าง เขาก็เลยกระจายกันอยู่ ไม่ค่อยอยู่เป็นกลุ่มเท่าไหร่นะดูที่ถาดสีดำนะคะนี่ เยอะแล้วสีขาวก็เยอะแล้วเห็นไหมคะนะบางตัวก็กระโดดเข้าสู้เลยนะไม่ยอมหนีไม่ยอมถอยเห็นไหมคะนะไต่นะเห็นไหมบางตัวก็กระโดดชนเข้าไปเลยนะ ตัวเล็กไม่กลัวนะคะ เห็นตัวใหญ่มาก็สู้นะคะเนี่ยส่วนพวกที่อยู่ในน้ำก็จะลอยตัวอยู่ในลักษณะนี้นะคะ บางตัวก็ลอยสี่แขนสี่ขาขึ้นมาเลยนะคะ บางตัวก็โผล่แต่หัวนะนี่บางตัวก็ขึ้นมาบนบกนะอาศัยอยู่บนบก พอมีเสียงคนมาก็กระโดดลงน้ำไปเลยนะคะ การเลี้ยงกบเราอย่าเอากบคนละบ่อหรือว่าคนละรุ่นเอามาปล่อยใส่กันนะคะ เพราะว่ามันจะกินกัน อันนี้ย่าเจอแล้วนะคะ เพื่อนเขาเอามาให้อีกคอกหนึ่งห่างกัน 3-4 วัน พวกนี้กินพวกที่เอามาทีหลังเกือบจะหมดเลยนะคะ เพราะว่าตัวเล็กเนี่ย วันนี้ย่าก็พามาดูว่ากบที่เอามาปล่อยอาทิตย์ที่แล้วว่าโตขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งย่าก็จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ